Mission ในรายวิชาชุมนุมในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะไปทำภารกิจนะคะ ในการล่าใบประกาศนะคะ ในการเล่นเกม ที่มีในลักษณะของการเขียนโค้ดนะคะ ซึ่งในการเขียนโค้ดจากเว็บนี้นะคะ ก็เป็นการเขียนโค้ดบล็อกนะคะ ก็จะมีบล็อกและคำสั่งบล็อกคำสั่งต่างๆให้นะคะ แล้วนักเรียนก็แค่ลากวางนะคะ แล้วก็รันผลงานดูนะคะ ก็ต้องทำ mission นี้ให้สำเร็จนะคะ ภายใน สอง สัปดาห์นะคะ โดยวิธีการนะคะ ครูจะบอกคร่าวๆก่อนนะคะ ดังนี้นะ ลำดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ code org นะคะ ก็ไปเลยนะคะ code อันนี้ก็จะมีนะคะ ระดับให้เราเลือกด้วยนะ เนี่ยเราอ่าอยากเล่นโกเอ่ออยากจะเรียนโค้ด อยากจะเล่นเกมผ่านโค้ดแบบไหนนะอ่าอยากจะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดูนะคะ หรือเราเลือกตรงนี้เลยค่ะ Start Learning นะคะ ตรงกลางตรงนี้ปุ๊บ อืม ก็รอนิดนึงนะคะ น่าจะเคยเล่นมาแล้วในหลายๆวิชานะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะเลือกแคตตาล็อกตามสูตรนี้ก็ได้นะ เค ห้า นะคะ หรือเกรดหกถึงสิบสอง นะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะ หรือเราจะเลือกชั่วโมงตรงนี้ก็ได้นะคะ ชั่วโมงรหัสเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโค้ดที่ออกเป็นแนวเกมๆนะคะ ก็ชอบตัวการ์ตูนแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้นะ มีอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ อย่างเช่นใครชอบเล่นเกม Minecraft นะคะ อันนี้น่าจะมาใหม่นะ อยู่ข้างบนเลย แล้วก็เลือกไปเลยค่ะ Minecraft อันนี้ Minecraft อันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ด่านนะคะ นักเรียนก็ลองเล่นดูนะ อันนี้ก็จะมีคำอธิบายต่างๆอยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเล่นเสร็จนะ นักเรียนจะได้ใบประกาศหนึ่งใบนะคะ อ่ะโอเค สมมุติว่าเราเริ่มเล่นจากอันนี้เลยนะคะ อันแรก อันนี้พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะคะ ก็เจอลำดับแรกเลยมีวิดีโอนะ อันนี้ก็สามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ อ่ะ
Hello, you're just in time.
สวัสดี มาทันเวลา พอดีเลย
Welcome to the Voyage Aquatic.
อ่า หรือใครจะฟัง เฉพาะภาษาอังกฤษ
I'm about to embark on a quest to find hidden underwater treasure, and I'm very glad to have your help.
ก็ได้นะคะ จะไปตามหา ที่ซ่อนขุมทรัพย์ นะคะใต้น้ำ อะไร เงี้ย เขาก็ฟัง
Who knows what we'll encounter along these mysterious waterways.
มันก็คือเป็นการผูกเป็นเรื่องราวนะคะ อ่ะก็เล่า
We're meant to meet our first guide somewhere on this dock.
ไปเรื่อยๆค่ะ อืม จะต้องมาเจอไกด์คนแรก
Welcome adventurers! To complete the Voyage Aquatic, you'll need to solve a series of puzzles using code.
ไกด์คนนี้ ก็จะบอกว่า อ่ะ เนี่ยจะ ต้องล่องเรือไปนะให้ สมบูรณ์แบบนะ โดยใช้การเขียนโค้ดนะคะ
Here's how it works.
นี่ คือวิธีการทำงานนะ
Your screen is split into three main parts.
คะ
On the left, you'll see the Minecraft world.
อันแรกก็จะแบ่งหน้าจอหลักออกไปทางด้าน ซ้าย
The middle area is your toolbox, where you can find
แล้วก็ตรงกลาง ก็จะเป็นคำสั่งนะคะ
Coding commands. And on the large area on the right is your workspace.
ตรง ฝั่งซ้าย ขวามือนะคะก็จะ เป็นในส่วนที่
This is where you can stack commands to build your program and control your movements.
ต้อง วางคำสั่งลง ไป นะคะ เพื่อให้โปรแกรมควบคุมการทำงานของคุณ
The instructions for each level are at the top of the page.
ได้ อ่าแล้วก็นี้ข้างบนจะเป็น คำแนะนำนะคะ
Click the plus sign to change between long and short instructions.
คลิกที่นี่เพื่อเปลี่ยนคำแนะนำ
Try dragging blocks from the toolbox into the workspace,
ไปเรื่อยๆ ลอง ลากบล็อกมาวาง
stacking them, and then click the run button to execute your commands.
บึ๊บ คำ ศัพท์ อ่ะเราก็ลองกดรันนะคะ
You might have to try a few times to get it right,
ถ้า
and some of the puzzles have more than one solution, so experiment to see what works.
อ่ะทดลองรันดูนะคะรันไปเรื่อยๆนะ
If you want to try again, click the reset button to go back where you started.
อ่า ถ้าไม่ใช่
If you need to delete a command, just drag the block from your workspace back into the toolbox.
ทำยังไง ลาก ทิ้งค่ะ ลบออกไปเลย อืม
Remember, click run to see what your code looks like in action.
เราลาก ไปใหม่ โอเค
Okay, enough messing around, fellow adventurer.
เล่นได้นะ แค่นี้ คงจะทำได้นะ
Let's start coding to find some underwater treasure.
โอเค ไป ปิดค่ะ อ่ะ เธอเลือกเลย จะมาเป็นชื่อสตีฟหรืออเล็กนะ อ่ะ เลือกซึ่งหนึ่งคนนะคะ คุณต้องการเสบียงสำหรับการเดินทางไหม อ่ะ ก็ต้องตกลงนะ เออ บอกว่าอะไรอ่ะ ลำดับแรกนะคะ อ่ะ รันมันแปลว่าวิ่งเลยนะ ลำดับแรกนะคะ เขาบอกว่าอะไร คุณต้องการเสบียงสำหรับเดินทาง อ่า ข้างหน้านะ หรือเก็บเรือ เก็บเรือ เก็บเรือจากด้านหน้านะ ไหนว่าเรือ อ่า โอเค ลองดูนะ ลองวิ่งดู อ่า มันไม่พอใช่ไหม เราก็ให้มัน move ไปเรื่อยๆ ได้เปล่า ลองรีเซ็ตแล้วลองเดินดู เอ้ย เย้ เราเก็บเรือได้แล้วเนี่ย เนี่ย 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 โอเคปะ นี่ คุณเพิ่งเขียนโค้ดแค่สองบรรทัด อะไรอะ อ๋อ เขาบอกว่าเนี่ย สำเร็จแล้ว แต่เขียนโค้ดแค่ แค่สองบรรทัดเอง อ่ะ ได้ไหมอะ ดำเนินการต่อไปดู ข้างบนนี้จะเป็นด่านนะ อ่ะ เนี่ย ด่านที่หนึ่งผ่านแล้ว มันจะขึ้นสีเขียวๆนะ เออ พอด่านที่สองมันทำอะไร โอ้ย เราก็สามารถย้อนกลับได้นะคะ นักเรียน อ่า เมื่อกี้ครูย้อนกลับไปเองนะคะ หรือว่าเราเขียนโค้ดแค่อันเดียวได้ไหม อันนี้ไม่เอา ลากไป แล้วลองรันดูปุ๊บ มาว่ามันไม่ไปนะ มัน move forward แค่ครั้งเดียวมันไม่พอนะคะ ไปเรื่อยๆ วิ่งไป เออ เก็บเรือ เก็บได้แล้วนะ อ่ะ พอเก็บเรือเสร็จแล้วนะคะ อะไรวะ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ โอเค ต่อไปมันทำอะไรอ่ะ เรือง่ายกว่าอะไรวะ <laughs> เรือง่ายกว่าเนาะว่ายน้ำในที่โล่ง อ๋อ ก็คือเอาเรือขึ้นไปว่าดีกว่าว่ายน้ำ ทำยังไงให้ไปหาที่เรือได้ อ่ะ สมมุติไป สีมันไปไหน แล้วให้มันเลี้ยวซ้าย อ่ะ ลองดูปึ๊บปั๊บ แล้วก็ให้มันเดินตรงไป ชึบ อ้าว อ๋อ ไม่พอนะ ไปเรื่อยๆ เย้ ได้แล้ว อย่างเงี้ย ไม่ยากนะคะนักเรียน ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยค่ะ เรื่อยๆ มาเรียงเรียงอะไรเนี่ย มันคืออะไร เอ่อ คว้า คว้าพายของนักบิน เอ่อ ไปเอาพายอ่ะ หนุนพายลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องอยู่ตรงนู้นนะคะ ทำไงก็คือตรงอย่างเดียวเลยค่ะ สักสี่ สาม สี่บรรทัดนะ คิดว่านะ อ่ะ ไป ป๊าบ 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 โอ้ ไม่พอ อะไรนะ ไปอีก ห้า หก อ่ะ อีกสองนะ ปึ๊บ ไป เอามันยังไม่ถึงอีกเหรอ อ่ะ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็ได้ ปัดโธ่ เย้ ได้พายมาแล้ว ง่ายๆเองนะคะนักเรียน ถัดไปสิ ทำอะไรต่อ เอามาให้ดูนะ
Great, we've caught a codfish! Did you know if you feed a codfish to a dolphin, the dolphin will guide you to a shipwreck where there may be treasure?
เราไปเอา โล่มานะ
We must be getting closer.
ซึ่งอาจจะ เป็นสมบัตินะ มันอยู่ ใกล้
The next set of puzzles are bound to be trickier, so we better learn some more coding skills.
ว่ายน้ำไปด้วยพูดไปด้วย เก่งมากนะคะ อืม มี เล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น
What's this?
แน่นอน
A cave?
Welcome, adventurers. My name is Squid.
ว่าแต่เราประจนภัย
I noticed you were using the same set of commands over and over in some of the last puzzles.
อืม
Must have been a bit tiresome.
อืม
Do you ever wish you had a way to do something over and over again, like, you know, washing dishes or brushing your teeth, without getting tired or bored?
อืม อืม
<laughs> That would be nice.
Computers are really good at doing the same thing over and over again,
อันนี้คือ อะไร When run move forward ก็ตรงไปตรงไป
using coding loops.
อันนี้ไม่น่า เบื่อนะ
When you want your program to do the same instructions many times, you can use a loop.
เราก็จะมี ตัวที่เป็นการ ทำซ้ำนะคะ
The loop contains instructions with the command to repeat until goal.
อ่าทำซ้ำไป เรื่อยๆนะ อันนี้ นะคะอันนี้ก็คือ repeat นะคะ
Once your program starts a repeat until goal loop,
repeat ไปเรื่อย แล้วก็เลี้ยว
it will keep running the instructions inside until it gets to the goal.
ไปเลี้ยวไปเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะ อัน นี้นะคะ
Try this for yourself.
ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามันก็จะ
Place the commands you want to repeat inside the repeat until goal block,
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ หรือเรา จะให้มัน forward อย่างเดียว
click run,
มันก็ จะวืบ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 ไปจนถึงอันนี้นะ
and watch it go.
อันนี้ก็คือมีคำสั่ง เพิ่มเติมมานะ
Well, that was a little weird.
มันค่อนข้างจะแปลกนะ
Who knew squids could code?
ใครจะไปลึกว่าปลาหมึก
I don't even think they had fingers.
อะไรเนี่ย <laughs> มีนิ้วมือด้วย อะไรเนี่ย
So now we know about loops.
เออก็เราอ่านดูนะขำๆนักเรียนมัน
Let's use them to bag us some more treasure.
อาจจะแปลแบบทับศัพท์นิดนึงนะคะ อ่าโอเค ปิดแล้วลองเล่นดูหาสาธิตให้ดูนะ มันมี repeat until นะ ทำจนกระทั่งนะ ทำจนกระทั่งเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้น อันนี้บอกว่าอะไรอ่ะ ลองไปเก็บปลาโลมานะ โลมาตุ้มหมุมตุ้มปุ่ม ตรงอย่างเดียวนักเรียนนี่ forward ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเรื่อยๆ แค่นี้เอง ตึงตึง เขาก็จะตึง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  เย้ เก็บได้แล้ว นี่ง่ายมากนักเรียน เสร็จแล้วคือเก่งจุงเบยอ่ะ